สวัสดีค่ะ จากช่องอริยาเก้าหกสามห้าเก้านะคะ วันนี้จะพามาชมเสื้อคอกระเช้า เป็นเสื้อคอกระเช้าสีฟ้านะคะ ตัวนี้รหัส เค อาร์ โอ หนึ่ง นะคะ เป็นเสื้อคอกระเช้าปกลายพัดสองชั้นค่ะ แบบนี้ แต่ว่าตัวนี้นะคะ เราจะใช้ด้ายเย็บผ้าค่ะ เราใช้ด้ายเย็บผ้าสี่เส้นนะคะ เป็นยี่ห้อ ยี่ห้อ ยี่ห้ออะไรจำไม่ได้ละ แต่ว่าตัวนี้มีตัวเดียวแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้นกยูงหรือว่าวีนัสนะคะ ก็คือตัวนี้มีตัวเดียวเลย เสื้อจะเป็นสีฟ้านะคะ ด้ายเขาสวยมากเลยค่ะ ก็จะเส้นใหญ่กว่า ด้ายจะเส้นใหญ่กว่าวีนัส เส้นใหญ่กว่านกยูงด้วยค่ะ สี่เส้น ถักออกมาได้แบบสวยมากเลยค่ะ จะเห็นว่าจะสวย สวยลายชัด อันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้านะคะ อันนี้ด้านหน้า แล้วก็มาดูด้านหลังค่ะ เราถักซ้อน เอ่อ เป็นลายพัดซ้อนสองชั้นนะคะ แบบนี้ สีฟ้า แต่ว่าตัวปกนะคะ ตัวปกจะเป็น เอ่อ เขียวเขียวฟ้าฟ้านะคะ เป็น turquoise นะคะ เป็นเขียวโทนฟ้าฟ้าโทนเขียว เป็นเขียวดีกว่า เขียวโทนฟ้าค่ะ เขียวมากกว่า เขียวมากกว่าฟ้า แต่ว่าเป็นเขียวโทนฟ้านะคะ turquoise เสื้อนะคะ มีเสื้อมีกระเป๋าสองข้าง เสื้อมีกระเป๋าสองข้าง ด้านนี้ไม่มีไม่มีซิปนะคะ แต่อีกด้านจะมีซิปค่ะ มีซิป ตัวนี้ซิปเป็นสีดำ ตัวนี้ซิปเป็นสีดำนะคะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ สำหรับคนที่อก อก สี่สิบสี่ ก็ยังใส่ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะแบบอกจะขยายได้เยอะเลยค่ะ ขยายได้เยอะมาก เพราะว่ามีกลีบอยู่ตรงนี้ ก็คือว่าเราเราซื้อเสื้อนะคะ เสื้อคอกระเช้าแบบนี้นะคะ ตามตลาดเลยค่ะ ไซส์ไซส์ก็จะไซส์ตามตลาดเลยนะคะ ถ้าใครใส่ เอ็กซ์ แอล อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะใส่เสื้อตัวนี้ได้เลยนะคะ โดยที่เราซื้อมาด้านในจะไม่ได้โพงนะคะทุกคน อันนี้เราเอามาโพง โค้งเสร็จแล้วนะคะแบบนี้ เพื่อไม่ให้ข้างในรุ่ยนะคะ กันรุ่ยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงไหนที่โค้งไม่ได้เราก็เย็บเย็บนิดนึง เพื่อไม่ให้รุ่ยค่ะ ตัวนี้เป็นสีฟ้านะคะ ราคาเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยแปดสิบเก้าบาทค่ะ อ่า นี่ดูชัดนะคะคอ เป็นด้ายเย็บผ้านะคะ ด้ายเย็บผ้ายี่ห้อ ด้ายเย็บผ้ายี่ห้ออะไรนะอันนั้นอะ ว่า ด้ายเย็บผ้ายี่ห้ออะไรนะ
วีนัส
ไม่ใช่
นกยูง
ไม่ใช่ที่มาก่อน
ออร์แกน
ออร์แกน ด้ายเย็บผ้า ยี่ห้อออร์แกน อ่าประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคนความสวยอยู่ที่ตรงนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นเสื้อสีอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ